อ่ะต่อข้อเมื่อวานนะจ๊ะ
ถ้า พูดถึงว่า
เมื่อวาน
ฉันจะแถมลูกเด้ง
เออเมื่อวานตรงนี้ไปแล้วเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต่อเนื่องกัน ทีนี้มาดูข้อนี้บ้างนะคะ ให้จุดศูนย์กลางพิกัดจุดศูนย์กลางมาแล้ว แล้วก็บอกว่ามีแกน x เป็นเส้นสัมผัสนะคะ เพราะฉะนั้นลองลงก่อน ลองลงข้อมูลก่อน ว่าแค่เริ่มก็เบี้ยวแล้วค่ะครูเอ ฟืดฟืดอ่ะสี่หนึ่งสองสามสี่ลบสามหนึ่งสองสามอยู่ตรงนี้เนาะนะคะ นี่คือจุดศูนย์กลาง แล้วก็มีแกน x เป็นเส้นสัมผัสนะคะ มีแกน x เป็นเส้นสัมผัส เพราะฉะนั้นอ่ะสัมผัสที่นี่ที่อันนี้นะคะ ตรงนี้สามหน่วยถูกไหมสามหน่วยอ่าเบี้ยวอีกนะครูเอตลอดเลยค่ะอะไรประมาณนี้แล้วอาจจะมั่วไปหน่อยนะคะตรงนี้สามหน่วยหนึ่งนะหนึ่งสองสามนะโอเคเพราะฉะนั้นทำไงจงหาจุดสัมผัสนะคะ จงหาจุดสัมผัสให้เหมือนว่าข้อนี้เนี่ยเออคือเราจะไม่ได้ใช้ความรู้เรื่องระยะนะคะ ก็คือสามารถตอบที่จุดจุดนี้ได้เลย จุดอะไรเนี่ย จุดสี่ศูนย์ x เป็นสี่ y เป็นศูนย์นะคะ สี่ศูนย์นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่รูปนี้เป็นรูปอื่นได้ไหม ถ้าเป็นรูปรูปนี้แบบสี่หน่วยนะมันก็จะใหญ่เกินไป มันก็จะให้แกน x เป็นเส้นผ่าสัมผัส มันจะสัมผัสแกน y แทนไม่ใช่สัมผัสแกน x เพราะฉะนั้นรูปนี้นะคะอ่ะต่อมาอ่ะดูนี้ดีกว่า ดูข้อห้าดีกว่า ระยะระหว่างจุดนี้กับแกน y อ่ะมาดูซิ จุดสี่หก จุดสี่หก ขอเขียนตรงนี้แล้วกันหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ นี่เป็นจุดนี้นะคะกับแกน y ระยะหาอ่ะแกน y อยู่นี่แกน y นะคะ ระยะนี่รู้ไหมแกน y เนี่ย ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ลูก อันนี้เป็น x เป็นศูนย์ y ก็เป็นหกนะคะ เพราะฉะนั้นหาระหว่างสี่ หกกับศูนย์ หกนะคะสี่ หกกับศูนย์ หกเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะไม่ยาก เพราะว่ามันมีหนึ่งตัวที่เหมือนกันก็คือตัว y เหมือนกันนะคะ เราก็สามารถใช้นะคะระยะระหว่างโอ้ตายตัวเอง ระยะระหว่างอันนี้และแกน y นะคะ ก็คือเท่ากับนะ เท่ากับนะคะ absolute ของอะไรลูก ศูนย์ลบสี่ได้เลย เพราะว่าตัว y มันเหมือนกันนะคะ ก็ศูนย์ลบสี่ก็เป็นสี่ลบสี่แล้วก็ถอด absolute มาก็เป็นสี่หน่วยนะคะอันนี้ของข้อนี้ นี่ของข้อโน้นข้อโน้นอ่ะ ต่อมาระยะระหว่างลบหนึ่ง สองกับแกน y ลบหนึ่ง สองขอขอใช้กราฟนี้ด้วยแล้วกันลบหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สองขึ้นมาสองหน่วยตรงนี้ กับแกน y ขอเปลี่ยนสีดีกว่าจะได้ไม่เหมือนเขาสีส้ม อันนี้คือลบหนึ่ง สองนะคะ กับแกน y คือตรงนี้เนาะเอ้ยทำเอง อันนี้ทำเอง เพราะว่ามันเหมือนกัน อ่ะ เราจะทำข้อที่ไม่เหมือนนะคะ อ่ะ ต่อมาไปดูข้อเจ็ดนะคะ ระยะระหว่างลบสี่กับสาม x เป็นลบสี่ อันนี้เมื่อกี้ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ กับอะไรนะ กับสาม โอ้ กับสาม สามอยู่ไหน สามอยู่ตรงนี้เลย กับแกนอะไร กับแกน x นะคะ เดี๋ยวต้องลบเพื่อนนิดนึง อ่ะ เพื่อนออกไปก่อนนะจ๊ะ กับแกน x อ่า ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นจุดอะไรคะ อันนี้เป็นจุด เอ่อ ลบสี่กับอะไรลูก ศูนย์นะคะ อันนี้เป็นลบสี่กับสามนะคะ เราขอเขียนอันนี้ก่อน สีเขียวนี้ ขอกลับไปสีเขียวใหม่นิดนึง เมื่อกี้เขียนให้เพื่อนเขาก่อน ใช้ของเพื่อนเข้ามา อันนี้เป็นจุด ศูนย์กับหก เออ นี่ของข้อนี้เดียวกัน นี่เป็นของข้อสามอ่ะนะคะ กับแกน x เพราะฉะนั้นหาระยะตรงนี้ค่ะ ระยะสีม่วงตรงนี้นะคะ เป็นเท่าไหร่ มีตัวไหนเหมือนกัน มีลบสี่เหมือนกันค่ะ มีลบสี่เหมือนกัน มีลบสี่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ก็อะไรลูก ก็ตอบว่านะคะ เพราะฉะนั้นระยะระหว่างอันนี้กับแกน x นะคะ เท่ากับนะ absolute เนื่องจากลบสี่เหมือนกันนะคะ เราก็เอาสามลบศูนย์นะคะ absolute ของสามลบศูนย์ก็คือ absolute ของสามมันก็คือสามนะคะ อันนี้เมื่อกี้ที่เขียนแบบนี้ก็ได้ลบสี่แล้วก็เป็นสี่ได้นะคะ อ่ะ โอเค ต่อมา วงกลมหนึ่งหน่วย มีจุดปลาย อันนี้กับอันนี้หารัศมีค่ะ เดี๋ยวเราจะหาระยะอันนี้แล้วหารสองเนาะ แล้วก็หารด้วยเลขสองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องวาดรูปก็ได้ สามารถหาได้เลย เพราะฉะนั้นเขียนก่อน เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ คุณเขียนว่าความยาวด้วย อ่ะ ความยาวเส้นผ่านศูนย์กลาง ขออนุญาตเขียนแบบย่อๆนะคะ อ่ะ ความยาวก็ได้ อ่ะ ความยาว อ่ะ ยังย่ออีกคอควายความยาวเท่ากับนะคะ อ่ะ ทำไงลูก ทำไง
ได้ไหมจ๊ะ
ค่ะลูก
Longer เขียนยังไงอ่ะ
L O L O N G ลองยาวใช่ไหม
E R
แล้วก็เติม E R ถูกต้องค่ะ ไปดูน้องกล้องให้แม่หน่อยค่ะ อ่าโอเค ต่อมา สี่ค่ะ x กับสิบอ่ะสี่ลบสิบทั้งหมดกำลังสองอ่ะบวกนะคะ นั้นตัว x ใช้แล้วต่อมาตัว y ห้าลบสิบสองทั้งหมดกำลังสอง นี่นี่เป็นระยะของเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย สิบกับสี่ห่างกันอยู่หก หกกำลังสอง สามสิบหกนะคะ ห้ากับสิบสอง เจ็ดนะคะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าอ่าโอเค ลองดูซิว่า เราจะได้เลขเท่าไหร่นะ ห้า ลดหนึ่ง แปดสิบห้า รูทแปดสิบห้าโอ้โหความยาวเป็นรูทแปดสิบห้านะคะ ถัดมารัศมี เพราะฉะนั้นนะคะ รัศมีจะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็คือรูทแปดสิบห้านะคะ แล้วก็หารด้วยสองหน่วยนะคะ จะเป็นเซนติเมตร จะเป็นเมตร จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ นี่ไม่มีก็ให้เป็นหน่วยอ่ะนะคะ ประมาณนี้วงกลมหนึ่งวงมีจุดปลายของเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นทีนี้ทำเอง เพราะว่าเหมือนข้อ ทำเอง เพราะว่าเหมือนข้อแปดนะคะ ดูนี้นะ เอ่อ A อยู่ห่างจากจุดนี้เป็นระยะ สิบสาม หน่วย อ่า ให้หาค่า A เพราะฉะนั้นให้ระยะมาแล้วค่ะ สิบสาม หน่วย อ่า พิกัดนี้นะคะ x ตัวแรก a ลบสี่ค่ะ กำลังสอง นี่คือตัว a กับตัว สี่นะคะ บวกกับอะไรลูก ศูนย์ ลบกับลบห้า ถูกไหมคะ ลบห้ากำลังสอง คือเป็นเท่าไหร่ลูก ก็อาจจะยกกำลังสองทั้งสองข้างเลย ขออนุญาตเลยนะคะ ยกกำลังสองทั้งสองข้างเลยนะ อันนี้ได้เท่าไหร่ หนึ่งหกเก้า นะคะ อันนี้กำลังสองกับรากที่สองมันหมดไปก็จะเหลือแค่ตัวข้างในเนาะ a ลบสี่กำลังสองบวกอะไรลูก อ่ะ ลบลบเป็นบวก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ ห้า แล้วต่อมาก็เป็นเท่าไหร่ อ่ะ ย้ายมาลบก็ได้ หนึ่งหกเก้า ลบ ยี่สิบห้า เท่ากับอะไรลูก a ลบสี่ทั้งหมดกำลังสอง อ่ะ ทำต่อ อันนั้นเหลือเท่าไหร่อ่ะ เก้าลบห้าเป็นสี่ อ๋อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สวยมาก หน้ากำลังสอง ลบสอง หน้าหลัง แปด a บวกหลังกำลังสอง สิบหก <laughs> ออกไหม ออกไหม เอ๊ะ เมื่อวาน เหมือนเมื่อวานครูทำไม่ใช่ตัวนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร ลองทำดู ทีนี้ทำไงคะ a กำลังสอง ลบแปด a เอ่อ ลบ อ่ะ บวกสิบหก ลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เอ๊ะ ทำไมเมื่อวานไม่ได้ทำตัวนี้แน่เลย สงสัย ที่ครูทดทดเอาไว้ ไม่เจอ อ่ะ อ๋อ ใช่ พอดีเมื่อวานครูทำแบบนี้ โทษโทษ ขออภัย เราเด็กๆลองทำแบบนี้แยกเป็นตัวประกอบดูก็ได้นะคะ พอดีเมื่อวานที่ครูนั่งทดเลขครู ครูทำแบบนี้เลย อืม a ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองนะ ครูถอดรูท อนุญาต ใส่รูททั้งสองข้างเลย ใส่รูทคุม ใส่รูทคุมนะคะ วันนี้มันได้เท่าไหร่ สิบสอง แต่ว่าคำตอบครูอาจจะหายไปค่าหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้กำลังสองกับรากที่สองเหลือ a ลบสี่ เพราะฉะนั้นนะคะ a ก็จะเป็นสิบหก อ่ะ ครูได้สิบหกหน่วย เด็กๆลองดูว่ามันจะมีอีกค่าหนึ่งไหม มันจะมีอีกค่าหนึ่งก็ได้นะ ถ้าเราทำแบบแยกตัวประกอบเมื่อกี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ต่อมากำหนดจุด A ซึ่งอยู่ห่างจากนี้ระยะ ห้าหน่วย อ่ะ เพราะฉะนั้นทำเอง ข้อนี้ก็ทำเอง เพราะว่าส่งต่อมา เหมือนข้อแปด ส่งข้อเก้า ข้อสิบ ส่งข้อสิบเอ็ดนะคะ มาดูนี่บ้าง หาเส้นรอบรูปนะคะ มี A มี B มี C มาให้ ก็ ยาว เอ บี แล้วหาความยาว บี ซี แล้วหาความยาว เอ ซี หรือ ซี เอ ก็ได้นะคะ แล้วเอามาบวกกัน มีใครเหมือนกันดูก่อน ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนก็ต้องทำแบบนี้นะคะ อ่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อสิบสามทำเอง ข้อสิบสองครูทำให้ พื้นที่ เดี๋ยวพื้นที่อันนี้เดี๋ยวครูทำให้นะคะ อ่ะ ก็คือทำไงล่ะ ก็ทำแบบเดิมนะคะลูก สามลบเจ็ดกำลังสอง อันนี้คือตัว x นะคะ อ่ะ บวกสี่ลบแปดทั้งหมดกำลังสองได้เท่าไหร่ลูก อันนี้คือสี่กำลังสองสิบหกถูกไหมคะ สี่กำลังสองสิบหก อ่ะ สามสิบสอง อันนี้
ไม่ซื้อ
อ่ะ ต่อมา บี ซี นะคะ เจ็ด บวกหนึ่ง อันนี้ขออนุญาตบวกหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นลบๆนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นลบของลบหนึ่ง แล้วมันจะกลายเป็นบวกหนึ่ง แล้วก็อะไรลูก แปดลบศูนย์ เป็นเท่าไหร่คะลูก เป็น หกสิบสี่ บวกหกสิบสี่ เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมั้ย ไม่รู้ ลองดูนะคะ ต่อมา สามบวกหนึ่งนะคะ ลบลบหนึ่งนะคะ อันนี้กับอันนี้จับคู่กัน แล้วก็เป็นสี่กับศูนย์นะคะ เป็นเท่าไหร่เนี่ย สิบหก สิบหก ก็เป็นรูทสามสอง เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆก็ ตอบอ่ะตอบตอบนะคะ ก็เอามาบวกกันทั้งหมด บวกรูทสามสองบวกรูทสามสอง บวกรูทหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะ เป็นก้อนหนึ่งกลมๆจบก็ได้ หรือถ้าใครแบบ advance นะคะ เด็กๆอยากจะเป็น อ่ะ แปดสี่ อ่ะ สิบหก สอง สามสิบสอง ก็ได้ เราก็จะได้เป็นรูทสิบหก รูทสอง ก็กลายเป็นเท่าไหร่ สี่รูทสอง ก็ได้นะคะ มองตัวนี้เป็นสี่รูทสองก็ได้ สี่รูทสองบวกสี่รูทสอง นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นี่มันเป็นเท่าไหร่ มันเป็นหกสิบสี่กับอะไร สอง อ๋อ อันนี้เป็นแปดรูทสอง อันนี้ก็เป็นแปดรูทสอง รวมกันเป็นเท่าไหร่ สิบ แปดบวกสี่บวกสี่ก็กลายเป็น นะคะ เท่ากับ สิบหกรูทสอง ก็ได้นะคะ จะตอบสีน้ำเงินในวงกลมนี้ ก็ได้ หรือจะตอบตัวนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ อ่ะ ข้อสิบสามทำเอง ข้อสิบสี่นะคะ หาสามส่วน หาจุดนี้ จุดนี้ อ่า นี้ดีเพราะว่ามีเหมือนกัน นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาหาพื้นที่ พื้นที่สามเหลี่ยมเดี๋ยวโน้ตไว้ก่อน เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะคะ อ๋อ ใช่ เมื่อ เมื่อวันก่อนที่ครูนั่งทำครู ไม่หรอก พอดีครูทำคลิปแล้วมัน error ก็เลยต้องอีกรอบหนึ่งทำคลิปอีกรอบนะคะ เหมือนกับว่าจะเป็นแบบนี้นี่ดูนะ ลบสิบสองก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้อย่าเอาเป็นตัวอย่าง <laughs> เขียนเส้นเบี้ยวๆต่อมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้สิบ นะคะ จะมีจุดนี้ จุดหนึ่ง กับจุดนี้อีกจุดหนึ่ง แล้วก็จะมีลบแปดกับแปด x ลบแปด สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด อยู่ตรงนี้ ตืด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  เดี๋ยวขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อยู่ประมาณตรงนี้ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดยอด เห็นไหมคะ อันนี้เป็นจุดยอด แป๊บหนึ่งลูก อ่า ประเด็นคือแบบนี้ เพราะฉะนั้นแน่นอนจะหนึ่งสองคูณฐาน เรารู้แล้วฐาน ฐานเรานี่คือตัวนี้ ห่างกันเท่าไหร่ จริงๆเราไม่ต้องใช้สูตรก็ได้ เราก็วัดได้ อันนี้สิบหน่วย อันนี้สิบสองหน่วย รวมกันมันก็จะเป็นยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นฐานเป็นยี่สิบสอง ได้ละ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบสองนะคะ คูณความสูง มันความสูงอะจำไว้เสมอนะคะ ในรูปสามเหลี่ยมใดๆก็ตามความสูงนะคะ จะตั้งฉากกับฐานเสมอเลย นี่สัญลักษณ์ตั้งฉาก ตั้งฉากนะคะ สูงตั้งฉากกับฐาน เพราะฉะนั้นเส้นไหนที่มันตั้งฉาก ตั้งฉากจากจุดยอดลงมาคือเส้นเส้นนี้นะคะ คือเส้นเส้นนี้ อ่าเส้นนี้นี่คือความสูง เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่หาความความเนี่ยระยะ เราหาไอเนี่ยความยาวเส้นสีเขียวเนี่ยค่ะ ซึ่งความยาวเส้นสีเขียวเรารู้ไหมเป็นเท่าไหร่ ศูนย์ถึงแปดจริงๆมันก็คือแปดนะคะอ่ะเราก็สามารถตอบได้แล้วฟึบฟึบสิบเอ็ดตอบแปดสิบแปดตารางนะคะ ตารางหน่วยเออตารางเซนตารางเมตร ตารางแล้วแต่ที่เขาให้มา ประมาณนี้เนาะชนิดใด สามเหลี่ยมชนิดใดนะคะ ก็ลองดูมีสามเหลี่ยมอะไรบ้าง รู้สึกว่าเมื่อวานครูทำอันนี้จะได้สามเหลี่ยมหน้าจั่ว ไม่รู้นะลองทำดูนะคะ จะได้สามเหลี่ยมที่มีความยาวสองด้านเท่ากัน มันจะมีคู่หนึ่งอ่ะไม่แน่ เอ บี หรือ บี ซี
ซื้อมาค่ะที่ไหนคะ
เด็กๆลองหาดูนะคะให้ฝึกหาดู แต่รู้สึกว่าเนี่ยจะได้ข้อเนี่ยจะได้หน้าจั่ว หน้าจั่ว ส่วนอันเนี้ยเท่าที่ลองทำดูเหมือนจะเหมือนจะเป็นสามเหลี่ยมที่ไม่มีด้านไหนเท่ากันเลยนะคะ ไม่แน่ใจอะลองไปทำเองก่อนฝึกทำเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ตรวจนะคะ แต่อยากให้ลองทำ ฝึกทำดู เหมือนจะไม่เท่ากันเลยเป็นสามเหลี่ยมแบบมีไหมด้านไม่เท่านะคะอ่ะโอเค อันนี้น่าสนใจเพราะว่าเขาบอกว่า จุดสามจุดนี้อยู่บนเส้นตรงเดียวกันหรือไม่นะคะ การที่จะอยู่บนเส้นตรงเดียว การ การ เอ่อ การใช้สูตรการหาระยะระหว่างจุดสองจุดเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นอยู่ในเส้นเส้นตรงเดียวกัน มันจะมีลักษณะแบบว่า แบบนี้ค่ะลูก อ่าเดี๋ยวเขียนให้ดู เอ ซี เท่ากับ เอ บี แล้วต่อด้วย บี ซี และภาพมันจะเป็นแบบนี้คือ คือ A น่าจะเป็น B ตรงนี้ แล้วก็ C ภาพมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อาจจะไม่ใช่เป็น เอ บี เสมอไป อาจจะเป็น บี ซี เท่ากับ เอ่อ บี เอ บวก เอ ซี แบบนี้ก็ได้ มันจะสอดต่อเนื่องส่งต่อนะคะ จะเป็นประมาณแบบนี้ แต่ว่าลักษณะจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวครูทำให้ดูข้อหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเด็กๆลองทำอีกข้อหนึ่งนะคะ นะ หาวิธีการก็ทำแบบคล้ายๆทั่วๆไป หา เอ บี หา บี ซี แล้วก็หา A เอ ซี พี่ก้าวพี่ก้าวดูน้องให้แม่แป๊บหนึ่งลูก พี่ก้าวดูน้องกล้อง โอเคไม่เป็นไร